จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีหัวใจที่แข็งแรง มีรูปร่างที่ดี และมีใบหน้าที่เด็กลง โดยการเริ่มต้นเดินเพียง สิบ นาทีต่อวัน สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา อยากจะชวนเพื่อนๆ มาออกกำลังกาย โดยการเดินกันค่ะ การเดินถือเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุด สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย และใช้เวลาไม่นาน แต่ประโยชน์นั้นมากจริงๆค่ะ เริ่มจาก ช่วยให้หัวใจแข็งแรง การเดินออกกำลังกายทุกวัน จะช่วยให้หลอดเลือด และกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง การสูบฉีดเลือดดีขึ้น ยิ่งเราออกกำลังกายทุกวัน จะยิ่งทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ในการทำกิจกรรมต่างๆ และช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะช่วยให้หัวใจแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้กระดูกและข้อต่อแข็งแรงขึ้น การเดินจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหว ตั้งแต่เท้า ข้อเท้า ข้อเข่า ขา รวมทั้งสะโพก ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคกระดูกพรุน และลดความเสื่อมของข้อต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ การเดินออกกำลังกายทุกวัน จะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ดี ยิ่งเดินจะยิ่งเหงื่อออก ยิ่งเผาผลาญ กล้ามเนื้อจะเริ่มกระชับ ส่งผลให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้น ผิวพรรณที่สดใส อ่อนกว่าวัย และยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเริ่มต้นเดินออกกำลังกายง่ายๆ ด้วยการใส่รองเท้ากีฬา ซึ่งจะช่วย support เท้า ช่วยให้เคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้น การเดินออกกำลังกาย ขอให้เดินในจังหวะที่ไม่ช้า หรือเร็วจนเกินไป และไม่แนะนำให้เดินเอื่อย ควรเดินด้วยความกระฉับกระเฉง ซึ่งหากเดินต่อเนื่อง จะช่วยลดไขมันได้มากทีเดียวค่ะ ในช่วงแรกให้เริ่มที่ สิบ นาที ประมาณ ห้า วัน จากนั้นเพื่อนๆก็เพิ่มระยะและเวลาไปเรื่อยๆ จนสามารถเดินได้วันละ สามสิบ นาที ยิ่งดีเลยค่ะ การเดินออกกำลังกายวันละ สิบ นาที เมื่อเดินหลายวันติดต่อกัน ก็กลายเป็นหลายชั่วโมง สะสมไปเรื่อยๆ จนเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หัวใจก็จะแข็งแรง มีรูปร่างที่ดี และมีใบหน้าที่เด็กลงแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ